ตำนาน saintseiya ตอน อาวุธทั้ง 6 ของ goldsaint libra อย่างที่เราทราบกันครับ goldsaint libra ก็คือโดโก หรือท่านผู้เฒ่านั่นเอง ไลบราโดโกเกิดวันที่ 20 ตุลาคม ตามดวงแล้วว่ากันว่าคนราศีตุลเนี่ยมีนิสัยเรียบง่ายใช้ชีวิตสบายๆ แต่ถ้าชอบอะไรหรือรักใครก็จะทุ่มเทสุดตัวครับ ตัวผมเองก็เกิดราศีตุลนะที่พูดมาก็รู้สึกว่าตรงอยู่เหมือนกันนะครับ ผมก็เป็นคนแบบนี้แหละ และในยุคของสงครามศักดิ์สิทธิ์ยุคก่อนเนี่ยไลบราโดโกมีอายุเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้น หลังจากจบสงครามศักดิ์สิทธิ์ยุคก่อนเนี่ยโดโกได้รับพลังจากเทพีอาเทนาเพื่อที่เขาจะได้มีอายุยืนยาวเพื่อมาช่วยสู้ศึกสงครามศักดิ์สิทธิ์ครั้งต่อไปในยุคปัจจุบันนั่นเอง ซึ่งในยุคของเซย่าชิริวเนี่ยโดโกมีอายุปาเข้าไป 261 ปีครับ สภาพของเขาก็เลยแก่หงำเหงือกเลย ตัวหดเล็กลงอย่างกับอาจารย์โยดาจากเรื่อง Star Wars ส่วนเรื่องราวความวุ่นวายใน Sanctuary ที่เพื่อนรักของเขาเคียวโกชิออนถูกยึดอำนาจเนี่ยโดโกก็รู้ครับ แต่คงจะไม่สามารถทำอะไรได้มาก เพราะหน้าที่หลักคือการรอสู้ศึกใหญ่กับกองทัพฮาเดส ถ้ามาลองคิดกันเล่นๆเนี่ย ถ้าโดโกออกหน้าเพื่อที่จะมาปราบเจ้าซากะ ที่สวมรอยเป็นเคียวโกตัวปลอม เพื่อนๆว่าไลบราโดโกจะสามารถเอาชนะเจมินี่ซากะได้ไหมครับ ผมว่ามันก็มีลุ้นเนี่ยนะเพราะชุดโกคลอสไลบราเนี่ยมีอาวุธสุดเจ๋งถึง 6 แบบเลย อานุภาพของอาวุธไลบราเนี่ยว่ากันว่าสามารถทำลายดวงดาวได้เลยนะ แต่เทพีอาเทนาไม่ต้องการให้เหล่าเซนใช้อาวุธครับ เลยมอบหมายให้ goldsaint libra ราศีตราช่างผู้มีความยุติธรรม เป็นผู้ตัดสินว่าเมื่อใดที่เหมาะจะใช้อาวุธ ก็ค่อยนำอาวุธทั้ง 6 ของไลบรามาใช้ก็แล้วกัน ซึ่งมันแน่นอนอยู่แล้วครับ คนที่ต่อสู้ด้วยมือเปล่ากับคนที่ใช้อาวุธเนี่ยใช้อาวุธก็ต้องได้เปรียบกว่าแน่นอน จะเห็นได้จากเหตุการณ์ที่พวกเซย่าบุกมาที่ปราสาทที่ 7 แห่งราศีตราช่าง ก็ได้มาพบกับร่างของเฮียวกะที่ถูกแช่แข็งไว้ในโลงศพน้ำแข็ง ที่เป็นฝีมือของท่านอาจารย์คามิวนั่นเอง ท่านอาจารย์ยังโม้ไว้ด้วยว่าโลงศพน้ำแข็งที่เขาสร้างขึ้นเนี่ยต่อให้เป็น goldsaint รวมพลังกัน ก็ไม่สามารถทำลายโลงศพน้ำแข็งนี้ลงได้ครับ นั่นหมายความว่าต่อให้เป็นท่าไม้ตายดาบ Excalibur ของชูร่าเนี่ยก็ตัดน้ำแข็งนี้ไม่ได้ หรือต่อให้เป็นท่าไม้ตายที่โคตรแรงของซากะอย่าง Galaxian Explosion ก็ไม่สามารถทำลายน้ำแข็งก้อนนี้ได้ครับ อะไรมันจะแข็งแกร่งขนาดนั้น คุณเชื่ออย่างที่อาจารย์คามิวพูดหรือเปล่าครับ แต่จะยังไงก็ไม่รู้ล่ะ ชิริวได้หยิบอาวุธทั้ง 6 ของไลบรามาลองทดสอบดู ประกอบไปด้วย 1. กระบอง2ท่อน อาวุธชนิดนี้เนี่ยผู้ที่ใช้มันจนโด่งดังก็คือบรูซลีนั่นเอง ผมเคยลองเอามาฝึกเล่นอยู่ครับ ไม่ง่ายนะ หวดไปหวดมาอาจจะฟาดหัวตัวเองก็ได้ และอาวุธชิ้นที่ 2 ก็คือกระบอง 3 ท่อน อาวุธชนิดนี้เนี่ยผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะครับ ว่าใครใช้กระบอง 3 ท่อนเป็นอาวุธประจำตัวบ้าง อาวุธชิ้นที่ 3 หอก อาวุธชนิดนี้เนี่ยมีตัวละครดังๆใช้กันเยอะนะครับ ที่ผมนึกออกอันดับแรกเลยก็คือหอกลองกีนุสจากอีวานเกเลียน ผู้ที่ใช้หอกเป็นอาวุธหลักเนี่ยมีใครอีกไหม เพื่อนๆนึกออกไหมครับ อาวุธชิ้นที่ 4 แห่งไลบราคือพลองมือหรือทอนฟา ผู้ที่ใช้อาวุธชิ้นนี้เนี่ยผมนึกออกคนเดียวเลยก็คือฮิบาริจากรีบอน อาวุธชิ้นที่ 5 แห่งไลบราก็คือโล่ หลายๆคนอาจจะคิดว่าโล่มันไม่ใช่อาวุธเนี่ยมันเอาไว้ป้องกัน ถ้าคิดอย่างนั้นอยากให้ลองไปดูเรื่องผู้กล้าโล่ผงาด แล้วคุณจะรู้ว่าการใช้โล่เป็นอาวุธเนี่ยมันโหดแค่ไหน และอาวุธชิ้นที่ 6 ก็คือ ดาบแห่งไลบรา อาวุธประเภทนี้เนี่ยคงไม่ต้องอธิบายกันมากครับ เพราะตัวเอกส่วนใหญ่ก็จะใช้ดาบเป็นอาวุธนะ ซึ่งอาวุธทั้ง 6 ชนิดของไลบราเนี่ยแต่ละชนิดก็จะมีจำนวน 2 ชิ้น นั่นเท่ากับว่าอาวุธของไลบราจะมีจำนวนทั้งหมด 12 ชิ้นครับ เท่ากับจำนวนของโกเซนเลย หลายๆ คนอาจจะสงสัยอีกว่าอาวุธตั้ง 12 ชิ้น มันจะเก็บไว้ยังไงในโกคอสไลบราก็ต้องไปลองเล่นของเล่น saintseiya Cross Mid EX ดูครับ มันเก็บได้จริงๆนะ 12 ชิ้น ซึ่งการทำลายโลงศพน้ำแข็งของท่านอาจารย์คามิลเนี่ย ชิริวเลือกใช้ดาบ ฟันฉับไปทีเดียวโลงศพน้ำแข็งแตกกระจายเลยครับ บ้านะ นี่คือก้อนน้ำแข็งที่ต่อให้เหล่าโกเซนรวมพลังกันก็ไม่สามารถทำลายได้นะ นี่แหละครับ คืออานุภาพทำลายล้างของอาวุธแห่งไลบรา ถ้าเกิดโกเซนทั้ง 12 มาต่อสู้กันจริงๆเนี่ย ไม่แน่ว่าไลบราโดโกอาจจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดก็ได้นะ เพราะนอกจากจะมีอาวุธสุดโกง 12 ชิ้นแล้ว ยังมีท่าไม้ตายสุดโหด โรซันแฮคริวฮะหมัดมังกรร้อยเศียรโรซันที่โคตรแรงด้วยนะครับ ใน saintseiya ภาคหลักเนี่ย ในช่วงท้ายไลบราโดโกลอกคราบกลับมาอยู่ในวัยหนุ่ม แต่ก็ยังไม่ได้โชว์ฝีมืออะไรมากมายนะ แต่ใน saintseiya ภาค The Lost Canvas เนี่ยไลบราโดโกโชว์การใช้อาวุธแห่งไลบราแบบจัดเต็มเลยครับ ขนาดพวกสเปกเตอร์มารุมเนี่ยยังทำอะไรโดโกไม่ได้เลยนะ ก็ต้องยกให้ไลบราโดโกเนี่ยเป็นโกเซนที่เก่งกาจที่สุดคนหนึ่งเลยครับ สุดท้ายมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าครับ ถ้าให้เลือกใช้อาวุธแห่งไลบราทั้ง 6 แบบเนี่ย เพื่อนๆชอบอาวุธชิ้นไหนมากที่สุดครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ดูอนิเมะให้สนุก สวัสดีครับ